เมื่อวานก็เป็นการพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มนะครับผม ถึงแม้จะเป็นเวลาช่วงสั้นๆ แต่ก็พักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มนะครับผม สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผม ในวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin และ Crypto Currency กันนะครับผม แล้วในวันนี้นะ เรามาอัปเดตว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะ คือเมื่อคืนเนี่ยผมหลับไปเมื่อวานก็ไปเที่ยวมานะครับผม ก็เลยไม่ได้ตามอะไรมากนะครับผม ก็แค่ตามบิตคอยเล็กน้อยนะครับผมเอาตอนนี้เลยอ่ะเอาให้เห็นข้างหน้าเลยนะผมก็คือว่ามันเริ่มทำการ ถีบลงมาข้างล่างแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ cut รีบ cut เลยนะก่อนที่มันจะเกิน 15% นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเกินแล้วเนี่ยต้องถัวนะโอเคป่ะแล้วทีเนี้ยถัวที่เส้นไหนก็เส้นข้างล่างสุดเลยนะครับผมใครที่ไม่รู้ว่าเส้นข้างล่างสุดคืออะไรก็คือเส้น EMA 200 นั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเกินไปก่อนเนี้ยเราจะต้องไปหาเส้น EMA 500 แล้วล่ะ แต่500เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะโอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมก็รอกันไปนะตรงนี้จากตรงข้างหน้านี้นะผมเราจะเห็นได้ว่าถ้ามันเกิน 482 เมื่อไหร่เนี่ยครับผมเราก็ต้องไป test ฐานที่บริเวณแถวๆ44นะครับผม44ถึง40ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแท่งเทียนที่แบบแท่งแข็งๆเลยนะครับผมมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วไม่มีการไส้กลับไปนะก็ทำใจไว้ก่อนนะผมว่ามันจะต้องลงมาถึงประมาณสัก 42 41 ตรงนี้แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไส้ตรงเนี้ยมันเล็กเล็กลงนะครับผมก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรสำหรับแท่งแดงตรงนี้นะครับผมเราก็ลงไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมันก็ยังลงอยู่นะครับผมคือ pattern ขาขึ้นเนี่ยมันครบแล้วนะแต่ว่ามันยังลงต่อแต่ว่ามันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็พักมือกันไว้ก่อนละกันเนาะ สำหรับคนที่หาสัญญาณกลับตัวเล่นระยะสั้นอะไรเนี่ยนะครับผมก็รับลึกๆลึกๆเลยนะครับผมตอนนี้คือ time frame day เนี่ยมันก็เริ่มที่จะไปแตะถึงแถวๆ30แล้วแหละเห็นไหมแต่ว่ามันยังไม่ oversold นะครับผมยังไม่ oversold ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเริ่ม oversold ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็เริ่มมีการรับอย่างรุนแรงแล้วแน่นอนนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยมันแค่พักใช่ไหมแค่พักตรงนี้แล้วแบบดู time frame 4ชั่วโมงคือแบบบวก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  <laughs> คือมันพักอะตรงเนี้ยเขาเรียกพักใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บตอน5ทุ่มเนี่ยมันเอาเลยนะลงไปแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเราดูสัญญาณ MACD นะครับผมมันเหมือนมันจะขึ้นแล้วอะใช่ไหมแต่มันยังลงอยู่เนี่ยนะครับผมเห็นปะ ตรงเนี้ยแรงขายเนี่ยมันเริ่มอ่อนลงนะครับผมก็คือโมเมนตัมเนี่ยมันกำลังเริ่มจะกลับตัวแต่ว่าทีเนี้ยเราอาจจะเห็นการกลับตัวในระยะสั้นก่อนนะครับผมก็คือเนี่ยตอนเนี้ยคือ MACD เนี่ย RSI ของเจ้า บิตคอยน์นะผมมันก็เริ่มแบบยกตัวขึ้นอยู่นะถ้าเกิดว่ามีการมาลงมาตรงนี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วทีเนี้ยกระโดดลงมา ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิน 482 เนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับผมปลอดภัยแล้วก็คือว่าวันนี้อาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าไอเนี่ยมันเขียวรับตรงนี้อยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันชนเสร็จปุ๊บร่วงลงไปต่อ อันนี้ก็คือตัวใครตัวมันละก็ยังเป็นสัญญาณหมีอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมมันเลยจุดที่ว่า เลยเส้น trend line ไปเรียบร้อยนะครับผมเราก็ต้องมาดู time frame week กันโอเคมา time frame week เนี่ยเขาบอกอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้มัน เบรกเส้นมาแล้วนะครับผมเบรกเส้นมาแล้ว แต่ว่ามันจะ false break หรือเปล่านะครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่านี่อันเนี้ยคือเส้น trend line นะครับผมเส้น trend line ใหญ่ของtime frame week ซึ่ง time frame week เนี่ยตอนเนี้ยคือมันกลับเข้าเส้นถูกป่ะแล้วทีเนี้ยไอ้เส้นตรงเนี้ยถ้ามันยังจะเป็นวัวอยู่นะผมมันจะต้องกลับมาเข้าเส้นตรงนี้ก่อนนะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลุดลงมาตรงนี้นะผมก็เป็นหมีแน่นอนนะผมเป็นหมีโดยสมบูรณ์เลยทีเนี้ยครับผมก็คือตั้งแต่ธันวาตรงนี้ไปนะครับผมมันจะต้องลงมาแถวๆนี้ก่อน ถ้าลงมาตรงนี้ไม่สามารถย่ำยืนอยู่ได้ มันก็ร่วงต่อนะครับผมยัน 29 28 เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะมีโผล่เลข 28 แล้ว ซึ่ง 29 เนี่ยเป็นเส้นสุดท้ายที่ เขาเรียกว่าไงเดียมันน่ากลัวที่สุดเลยนะครับผมตามกราฟเทคนิคเองเนี่ย 23 เนี่ยมันคือจุดที่ลึกที่สุดของการเป็นหมีนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ถามว่ามันเป็นหมีหรือยังนะครับผมอยากมันยังไม่เป็นนะครับผมแต่ว่ามันยังหาเส้น confirm อยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าปิด week เนี่ยมันกลับขึ้นมาไม่ได้นะผม week หน้าอะไรพวกนี้นะผมก็ทำใจไว้ก่อนนะผมว่าไม่ถึงแสนดอลแน่นอน แต่ถ้าเกิดมันจะขึ้นไปใช่ไหมมันก็ต้องกลับขึ้นไปที่บริเวณแถวๆตรงนี้เลยนะครับผมแถว ช่วงประมาณสัก 51 ต้องกลับมายืน 51 ให้ได้นะครับผมภารกิจเนี้ยตอนเนี้ยต่อไปนะครับผม โอเคเรามาดู dominance กันนะผม dominance เนี่ย ถามว่ามันสูงขึ้นใช่ไหมใช่ครับผมเนี่ยสูงขึ้นเลย ซึ่ง dominance เนี่ยหมายความว่าการที่เรามาดูตรงนี้นะผมมันคือการดูการปกครองระหว่างเงิน fiat กับเงินบิตคอยน์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเงิน fiat เนี่ยมันเข้าบิตคอยน์เยอะๆนะครับผมมันกลายเป็นว่าบิตคอยน์เนี่ยจะสามารถเอาไปซื้อกับ alternate coin ได้เยอะมากเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยราคามูลค่าเพิ่มนะผมแล้ว dominance มันขึ้นด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าพวกเอาคอยต่างๆเนี่ยก็จะร่วงแบบระเนระนาดเลยนะครับผมแต่ตอนนี้คือ บิตคอยร่วงใช่ป่ะทุกตัวร่วงแล้ว dominance ขึ้นด้วย นั่นก็คือหมายความว่าตอนนี้บิตคอยเนี่ยถูกเอาเงินออกจาก pool ไปเรียบร้อยนะผมก็คือออกจาก Market Cap ดังนั้นแล้วเนี่ยไอเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือ Market Cap รวมนะผมลดลงเรื่อยๆตามตลาดบิตคอยเลยเห็นป่ะเห็นป่ะตรงนี้คือถ้าเอาตรงๆเลยนะครับผมก็คือว่าไอเนี่ยมันกำลังที่จะปรับตัวเป็นขาลงอยู่นะผมก็ลงมาเสร็จปุ๊บลงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับผมสำหรับในวันนี้ แล้วมาดูหลาย ๆ ตัวนะครับผมหลาย ๆ ตัวอย่าง ETH เนี่ยก็ไม่สามารถต้านแนวตรงนี้ได้นะครับผม ผ่านแนวต้านได้ หรือไม่ก็ BNB ก็ไม่สามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ได้นะครับผมเห็นว่า 557เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าแนวรับเนี่ยเราจะต้องไปดูแนวรับลึกสุดแล้วนะครับผมของ Time Frame Day เนาะ Time Frame Day เนี่ยลึกสุดเนี่ยคืออยู่ช่วงประมาณ 448 ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็น ETH นะครับผมก็อยู่ช่วงประมาณสัก 3381 ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ Solana เนี่ยก็อยู่ที่ช่วงประมาณสัก 141 อะไรอย่างนี้นะครับผม ดูแถวๆนี้เลยนะ ส่วนของ Luna เนี่ย Luna เนี่ยอาจจะมีการร่วงของราคาแล้วนะครับผม เพราะว่า มันขึ้นมาแบบเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม มันเยอะเกินไปแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้มันจะต้องปรับตัวเป็นขาลงก่อน ถามว่ารอบนี้นะครับผมสามารถรับได้ Luna เนี่ยที่ไหนดีนะมันก็ทำการย่อของมันนะครับผม ถ้า เอางี้นะมันไม่ได้เรียกย่อหรอก มันเรียกว่า คืออารมณ์เนี่ย มันจะต้องร่วงลงมาอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องรับแถวๆประมาณสัก 54 50นะครับผมตามนี้เนาะสำหรับโรสนะครับผมโรสเนี่ยก็ต้องรับลึกๆอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็คือตอนนี้มันปรับตัวเป็นขาลงแล้วตามบิตคอยน์เนาะถ้าให้ผมรับเลยนะผมจะรับที่ 1.0.14 นะ ถ้าเกิดว่ามันร่วงลงมายาวๆขนาดนี้นะผมก็ต้องเผื่อเงินนะผมไป ช้อนข้างล่างสุดเลย ก็คือเดี๋ยวไปเริ่ม cycle ใหม่ แล้วก็มันจะพุ่งกลับมานะครับผม ส่วน Sand เนี่ยผมพักมือแล้ว ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้นะครับผม แต่ว่า Bitcoin เนี่ยยังร่วงอยู่ต่อเนื่องใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเส้นโซนเนี้ยนะผมมันไม่สามารถผ่านได้ถูกไหม มันก็เลยจะต้องลงมาต่อ ซึ่งการลงต่อเนี่ยเส้น EMA 200 เนี่ยอาจจะรับไม่อยู่แล้วก็ได้นะผมก็ถ้าเกิดให้ผมเนี่ยคาดไว้เลยนะผมก็คือช่วงประมาณสัก 3.1 ดอลถึง 2 ดอลนะครับผมอาจจะไปถึงตรงนี้โอเคกาล่าเหมือนกันนะผมก็คือต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่ 0.35 แต่ผมเนี่ยผมมาตั้งรับไว้แถวๆช่วงประมาณสัก 0.28 0.27 ราวๆนี้นะผมก็คือมันจะต้องเข้ามาแถวๆโซนตรงนี้โซนตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าสามารถรับโซนนี้ได้นะผมโซนต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงมาลึกๆอีกรอบนึงมันอาจจะเป็น 0.2 เลยก็ได้นะผมเนี่ยเส้นนี้นะถ้าสำหรับกาล่าเนี่ยมันจะ บีบลงหน่อยนิดนึงถามว่ามันจะลงถึง 50% เลยไหมใช่ครับผมคือมันลงมาแล้วเคยลงมาแล้วถึงประมาณสัก60 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะดังนั้นแล้วเนี่ยประมาทไม่ได้นะผมดังนั้นเราจะต้องมารับลึกๆตรงนี้ส่วนดาเนี่ยราคาฐานมันอยู่ที่ 1.76 ใช่ไหมอาจจะมีการ เก็บไส้เทียนใช่ไหมเก็บไส้เทียนก็แถวๆประมาณสัก 1.5 1.4 ได้อยู่แต่ว่าราคาเนี่ยมันอยู่ราคาฐานแล้วอ่ะก็ไม่คิดว่ามันจะหล่นลงมาตกมากกว่านี้นะส่วนมานาเองนะผมก็เห็นป่ะก็คือเส้นตรงนี้มันไม่ผ่านตรงนี้ไม่ผ่านใช่ไหมเนี่ยเส้นตรงนี้ไม่ผ่านก็ดังนั้นแล้วเนี่ยมันน่าจะลงมาถึงราคาฐานนะครับผมราคาฐานน่ะ time frame 1 day ใช่ไหม มันก็น่าจะประมาณช่วง 1.7 ดอลถ้าลึกสุดๆนะ 1.7 ดอลเพราะว่าตอนนี้มันร่วงอย่างต่อเนื่องอ้าว Axie Infinity โอ้โห ไม่ได้ดูเลยนะครับผม Axie เนี่ยก็เป็นประมาณว่าEMA 200 ก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณ 82 นะครับผมไอ้นี่ต่ำกว่า 100 แล้วเหรอวะ คือเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่ผมคิดว่ามันน่าจะต่ำสุดแล้วอะแต่ว่ามันยังต่ำได้อีกว่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้อง มารอแถวๆนี้เลยก็ได้นะผม 82 ถ้าเกิดในกรณีเคสของ cycle นี้นะผมก็น่าจะประมาณสักประมาณ 65 น่าจะรับมาอยู่เลย ลงมาถึงแนวๆเนี้ย รับลึกๆเขาเรียกว่ารับลึกๆเลย YGG โอ้ มันมาถึงราคาฐานแล้วอะราคาฐานมันอยู่ที่ประมาณ 4.6 ดอลถ้ามันต่ำกว่า 4.6 ดอลนี่คือยังไม่กล้ารับอะเนาะก็คือตอนเนี้ยถ้า YGG เนี่ยเราต้องมาดูว่า RSI ในระดับวันนะครับผมมันต้องต่ำกว่า 30 นะครับผมถึงจะสามารถรับได้อันนี้คือเฝ้าระวังไว้ก่อนส่วน ENJ นะครับผม ENJ เนี่ยก็ มันมาแตะเส้น EMA 200 รอบหนึ่งแล้วแต่ว่ามันยังไม่ลงมาตรงนี้นะผมก็ไปรับที่ราคาฐานเลยก็ได้นะครับผมตัวเนี้ยราคาฐานมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 เนี่ยเห็นป่ะ 1.2 ช่วงประมาณ 1.2 ถึง 1. เท่าไหร่ 0.7 มีโอกาสที่จะไปถึง 0.7 เลยนะครับผมต้องระวังไว้นะเราต้องดูสัญญาณว่า Bitcoin เนี่ยมันจะกลับมาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอย่างดีที่สุดเนี่ยมันจะต้องกลับมาตรงแถว482ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับผมก็ รับลึกๆไว้ก่อนนะสรุปวันนี้ยังไม่มีอะไรที่จะต้องดูแนวรับอะไรมากนะครับผมสรุปเลยนะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นวันแดงเดือดแบบเดือดเดือดเลยนะครับผมถ้าใครเหลือกระสุนก็อยู่ข้างล่างรับลึกๆสุดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเงินร้อนนะก็ต้องระวังไว้ด้วยนิดนึงนะครับผมก็คือการที่มาอยู่ในตลาดนี้นะผมเราจะต้องเอาตัวรอดนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะผมคือมันมีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงขาขึ้นอะไรพวกนี้มันมีสัญญาณจริงๆมันมีสัญญาณที่จะกลับตัวแล้วแต่ว่ามันยังไม่กลับตัวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันอย่างที่บอกนะผมอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้เตือนไปแล้วว่าเนี่ยถ้ามันจะกลับตัวขึ้นใช่ไหมมันใจร้ายเกินไปหน่อยป่าววะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดเนี่ยก็ใจร้ายกับเรา เสมอนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดจากตลาดนี้ให้ได้นะครับผมก็ต้องช่วงเนี้ยเป็นช่วงแดงให้มันแดงให้มันจบก่อนนะครับผมแล้วทีเนี้ยเราก็ไปช้อนซื้อแถวๆบริเวณข้างล่างอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมแต่วันนี้อาจจะมีการว่ายังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะมันแค่เพิ่งเริ่มนะครับผมก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยนะครับผมสำหรับคนที่ดอยอยู่เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้กำได้กำไรกันทุกคนนะครับผมแต่ตอนนี้ขาดทุนไปก่อนนะเล่นสั้นได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย